สวัสดีครับ วันนี้พามาชม kawasaki NINJA650 นะครับ คันนี้ปี 2016 นะครับ กุญแจ 2 ดอกครับ ทำสีมานะครับ ชุดสีพวกชุดสีนะฮะทำสีมานะครับ เป็นสี แดงดำนะครับ กุญแจ 2 ดอกครับ ไมล์ 26,000 โลครับ นะครับ ก็คันนี้ทำสีมา แล้วก็ ABS โชว์นะครับ เพราะว่า น่าจะเกี่ยวกับ ด้านหน้านะครับ เรื่อง ABS หลังใช้ได้ครับ แต่ ABS หน้าไม่ทำงานนะครับ ไฟ ABS โชว์นะครับคันนี้ ก็ตำหนิมันก็จะมี อย่างนี้ครับ เนี่ยฮะ ตามการใช้งานทั่วไปครับ นี่ครับ ครอบถังเป็นคาร์บอนนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ เป็นลายคาร์บอนนะครับ ปั๊มบนแต่งครับปลอกแฮนด์แต่งครับ ประกับเร่งโดมิโน่นะครับ แล้วก็สายคันเร่งแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งครับ คันนี้เป็นปี 2016 นะครับโฉมโชว์เขียวนะครับ ยางหลังก็ ดอกแน่นอยู่ นะครับ เครื่องยนต์ปกติครับ แต่ว่า ABS โชว์นะ ก็คันนี้ก็ขายตามสภาพครับ นะครับ ด้านหลังเป็น ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็ไฟท้ายแต่งนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว นี่ครับ หน้านี้ก็ มี ควิกชิปนะครับ แต่ ถอดนะครับ ไม่ได้ต่อระบบไว้นะครับผม ก็ สีก็โดยรวมสวยนะครับ แต่ว่านั่นนะฮะก็ตามสภาพเรื่อง ABS นะครับ แล้วตำหนิก็จะมีจุดนี้นะครับ จุดยึดหักนะครับ ดีบอกดีสวยบอกสวยนะครับตำหนิก็คือตำหนินะ ไม่โกหกไม่หลอก ไม่หมกครับ ตำหนิก็จะมีเนี่ย จุดนี้ครับเนี่ย นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ ตำหนิ เดี๋ยวผมดูตำหนิให้อีก จะได้จบๆนะครับ ไม่หมกกัน นี่ครับตำหนิ นะฮะ คันนี้ปี 2016 นะครับ เครื่องยนต์ปกติครับ แบตเป็นแบตลิเธียมนะครับ อย่างดีนะ ลูก 4-5,000 นะครับ ก็ ราคานะครับ 77,500 บาทนะครับ ส่งเก็บเงินปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ใครหารถปีใหม่ๆอยู่ลองชมคันนี้ก่อนได้ครับ สภาพก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็สวยแต่ ABS โชว์แต่ จะเล่าให้ฟังครับ คือ Kawasaki เนี่ย ถ้าเป็นพวก Ninja หรือ ER 650 นะครับ ปัญหาประจำปัญหาหลักคือ ABS ชอบโชว์นะครับ บางคนก็ถอด ABS ออกเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ บางคนก็ถอดทั้งระบบออกเลยนะครับ ใช้เป็นเบรกธรรมดาเบรกเดิมๆนะครับ รุ่นนี้ชอบ ABS โชว์นะครับ แล้วก็ เนี่ยก็ สภาพมันก็โดยรวมก็สวยนะครับ สวยเอกสารครบพร้อมโอนครับกุญแจ2ดอกนะ775ครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ รังสิตปทุมธานีครับ ส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับ สีก็สวยครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง ABS นี่ผมก็ว่าคุ้มนะ เพราะว่าปี 2016 เนี่ยก็ราคาตลาดก็อยู่ประมาณ 90,000 ถึง 100,000 บาทนะครับABS หน้าผมว่าปั๊ม ไม่น่าพังนะครับ แต่คือว่าผมว่าต้องเอาไปเช็คเกี่ยวกับสาย ABS หน้าหรือสาย ABS หลังนะครับ แต่คือ ABS หลังทำงานปกติผมเทสแล้วนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นไฟโชว์ ไฟ ABS โชว์นะฮะไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแต่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะอ้าหน่อยนะครับ เครื่องเดินเรียบครับ สตาร์ทง่ายครับ ไม่มีดังไม่มีควันครับ ราคานี้คุ้มๆเลยครับ775นะฮะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ สดรถเยอะ เหมือนเดิม นะครับ ส่งได้ทุกจังหวัด จังหวัดไหนจะให้ส่งที่ไหนบอกเลยครับ มัดจำตังมาส่งให้ถึงบ้านครับ รอรับที่บ้านได้เลย นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือขายตามสภาพ นะครับ เรื่อง ABS ไม่ได้รับประกันนะครับ แต่เอกสารก็รับประกันให้เหมือนเดิม นะครับ นะครับ ก็เดิมๆไม่มี ชนนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ้ามีรถ อะไรสวยๆ จะมาลงให้ชมนะครับ ถ้าเกิดต้องการซื้อนะครับ รบกวนทักแชทเพจนะครับ ตามลิงก์ที่ผมลงไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูทาง YouTube นะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ